ครับพอดีก็ เลิกงานดึกครับ มาแพ็คกล่องให้ลูกค้าครับติดไว้หลายคนนะครับ บริจัดของนะครับ เพราะว่าหกเขาหัวตาไอ้หัวตาเอาปืนมาให้ครับ หมุนเอเล่จะเอียงเป็นเอียง อันนี้ก็เป็น ไม้เต็งครับไม้เต็ง ยังอยู่อยู่ครับอยู่ในงามเพื่อน อันนี้เป็นไม้พวกพวกโพทะเลครับ ให้เบิ่งคร่าวๆครับว่ายุ่งยากครับแต่ละมือครับกลับมาจากเหตุงานแล้วก็ ไม้โพทะเลก็งามนะครับแต่ละตัวนะครับยาวร้อยหกสิบเซนลูกนะครับ อันนี้ก็อันนี้คนก็มากหลายครับไม่ สดรัสเซียครับ งานเงาเลยครับงาม ครับ ครับแต่ผู้ใดเบิ่งเบิ่งไว้เลยครับเมื่อนั้นเราเบิดก็มาเอาเลยเลยครับ จัดให้ครับ โอเคนะครับราคาเท่ากันนะครับ สองพันหกนะครับพร้อมส่งนะครับเท่ากันไปเลยเราจะสิมักตัวใดค่อยว่ากันเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งว่า นะครับกำลังใส่กล่องให้อยู่ครับทุกคน อันนี้ก็จองแล้วนะครับ ครับงามนะครับ ลูกเงียงสองเงียงนะครับสองเงียงล้างตรงทุกตัวครับเร่งเบอร์แล้วครับ ก่อนส่งกับเบิ่งล้างให้เรียบร้อยนะครับแล้วแต่สิมักนะครับความยาวก็ทอกันเบิดร้อยหกสิบ ประมาณนี้แหละครับร้อยหกสิบมันนี่ก็สิเท่าๆกันแล้วครับ นี่ครับ ได้ไล่แดงมาตัวเดียวนะครับสีแดง สีแดงแกะกระดาษออกก็สีงามครับ ถ่ายนะครับประมาณนี้สีแดงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวแต่ละตัวนะครับให้เบิ่งนะครับราคาส่งก็คือกันนะครับสองพันหกนะครับอันนี้เป็นไม้โพทะเลนะครับ แต่ว่าชิงชัดว่าแม่นะครับโพทะเลงามดีทั้งตัวนะครับ มีหลอกมีโลกให้นะครับเรียบร้อย ครับสี สไตล์งอนๆนะครับสไตล์งอนนะครับโพทะเลสไตล์งอนๆหน่อยนึงครับ นะครับยุ่งยากครับพอเลิกงานมาดึกนะครับบางทีผมกับรีวิวไปแล้วยังเป็นผมคุยไปเลยครับผม ติดงานพอดีไปออกงานมอเตอร์เอ็กโปครับมอเตอร์โชว์นะครับอยู่เมืองทองพอดียังเป็นการจะคุยได้แน่บ่ได้แน่นะครับ บ่ค่อยสะดวกปานใดนะครับ อาจจะคุยแน่ว่างก็ค่อยคุยให้นะครับอ่าโอเคผมจะมารีวิวผมจะค่อยๆตอบนะครับ การส่งก็คือเดี๋ยวผมส่งบัญชีให้ก็โอนเงินแค่นั้นนะครับส่งใบสลิปมานะครับสลิปการโอนมาแล้วก็ ขอชื่อที่อยู่นะครับส่งมาแค่นั้นเองครับ สนใจก็ add เฟซผมมานะครับคำปูนปัตตาโพนะครับไลน์ ไลน์ก็ใส่เบอร์ผมนะครับ โอเคครับค่อยว่ากันนะครับผมรีวิวแต่ละตัวให้เบิ่งครับครับสวัสดีครับผม